สวัสดีค่ะ วันนี้ปูจะพาทุกคนมาตัดผักบุ้งนะคะ อันนี้เป็นแปลงผักบุ้ง ที่ ปูปลูกแบบ กรีดร่องไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะสังเกตไหมว่าจะเป็นร่องเป็นแถวเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ ผักบุ้งอันนี้ได้ อายุ 25 วันนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ พอดีว่าผักบุ้งมันได้ฝนด้วยนะคะ แล้วก็ เมื่อ2 วันก่อนปู ให้ปุ๋ยไปนะคะ ปูโรยปุ๋ยคอกไป เห็นไหมคะ ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะนี่ค่ะ ต้นค่อนข้างที่จะอวบใหญ่นะคะ ต้นตรงสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นะคะ ต้นค่อนข้างที่จะ ใหญ่นะคะ แล้วก็ตรงสวยด้วย อันนี้ 25 วันนะคะ เดี๋ยวปูจะไม่ถอนนะคะ ปูจะลองตัดเอา เดี๋ยวปูจะตัดไว้ดูซิว่ามันจะแตกขึ้นมาใหม่ไหม ถ้าเกิดว่าเราตัดไปนะคะ อันเนี้ย ปูว่าปลูกแบบกรีดร่องก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่า มัน เหมือนมันไม่หนาแน่นเกินไปอะค่ะ ต้นมันก็เลยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็สูงตรงด้วยนะคะ เหมือนมันไม่เบียดกันนะคะ มันไม่ค่อยแย่งอาหารกันเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะปูให้ อันนี้เป็น เศษปุ๋ยคอกนะ ปูเพิ่งให้ปุ๋ยคอกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยค่ะ แล้ว ได้ฝนไปด้วยแล้วก็เลย มันโตเร็วมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยว มาลองตัดกันนะคะ มาตัดกันดูนะคะว่า แปลงนี้จะได้สักกี่กิโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปตัดผักบุ้งกันนะคะ ปูจะ ตัด ติดโคนเลยนะคะ จะปล่อยรากมันไว้ เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะคะ นี่นะคะ ปูจะตัดนี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็ต้นตรงสวยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้ได้อยู่นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะกิโลละประมาณ 25-30 บาทนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ดูต้นเห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวยังไง ปูขอตัวไปตัดให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันว่ามันจะได้สักกี่กิโลเนาะ ค่ะ แต่ผักบุ้งไปปูเจอขโมยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขโมยมากินยอดผักบุ้งปูแน่ๆเลย นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลย เห็นไหมคะ เจอ2ตัวแล้วนะคะ แบบนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ค่ะ เจอ2ตัวแล้วนะคะ แบบนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามาจากไหนนี่ค่ะ ปูตัดไปประมาณหนึ่งนะคะ ยังไม่ได้เศษเสี้ยวหนึ่งเลยอะค่ะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ค่ายังไง ผักบุ้งก็เป็นพืชทางเลือกตัวหนึ่งนะคะ ที่ปลูกง่าย โตเร็วแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ ใครสนใจ อยู่บ้านว่างๆก็ ลองไปปลูกดูนะคะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ ดูแลง่ายด้วย เดี๋ยว ปูจะ ตัดให้เต็มถุงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะว่า เนี่ยค่ะ ยังปูเพิ่งจะ แบ่งตัดไปนิดเดียวเองนะคะนะคะ ประมาณตรงส่วนนั้นนะคะ แล้วเหลือส่วนนี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลย ปูจะคัดต้นนะคะ นี่มันยังต้นมันยังไม่โตมากนะคะ ปูก็เก็บไปก่อน ต้นมันยังไม่โตเท่าไหร่ มันสูงนะคะ แต่ว่า ต้นมันยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ ต้นมันยังไม่อวบเท่าไหร่ ปูก็เลยจะคัดเก็บไปก่อน เลือกแต่ต้นใหญ่ๆไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงปูขอตัดผักบุ้งให้เสร็จก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ปูด้วยนะคะ สนใจก็ ลองทำกันดูนะคะ ลองไปย้อนคลิป ก่อนๆปูดูนะคะ วิธีการทำวิธีการปลูกนะคะ ปูมีวิธีทำตั้งแต่เริ่มบ่มเมล็ดนะคะ แล้วก็เอามาลงแปลงนะคะ ใครสนใจก็ ไปตามดูได้นะคะ